สวัสดีค่ะ หลังจากที่เมื่อสักครู่นะคะ เราทำการแช่มะเขือเทศนะคะ ลงในน้ำประปากับน้ำคังเก้นแล้วนะคะ ทีนี้เราจะลองดูว่านะคะ อิเล็กตรอนจากน้ำคังเก้นเนี่ยมันสามารถซึมเข้าไปอยู่ในมะเขือเทศและในถุงพลาสติกของเราหรือเปล่านะคะอันนี้เรามาทดสอบดูก่อน นะอันนี้คือน้ำประปานะคะ มีค่า OP บวกนะคะ บวก 200 กว่าเลย แล้วเราลองเช็คดูในถุงนี้นะคะ ในถุงนี้นะคะ ก็ยังบวกเหมือนเดิม นะคะ ยังบวกเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะเอามะเขือเทศในนี้นะคะ มาทดสอบ ORP ดูนะคะ โดยเราจะหั่นมะเขือเทศ นะคะ แล้วเราก็จะตรวจด้วย ORP meter นี้นะคะ ก็เป็นบวก นะคะ เป็นบวกนะคะ ทีนี้เราล้างก่อน แก้วนี้คือน้ำคังเก้นนะคะ ลบทันทีเลยลบ500กว่าเลยนะคะทีนี้เราจะมาดูว่าน้ำคังเก้นอิเล็กตรอนนะคะ ได้ซึมเข้าไปอยู่ในถุงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะคะ เราวัด OP ในน้ำในถุงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าลบ100กว่าเลย จากตอนแรกที่มันเป็นบวกออกซิเดชันนะคะนี่มันลบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูมะเขือเทศที่อยู่ในถุงนี้นะคะ จำมะเขือเทศลูกนี้ได้ไหมมะเขือเทศลูกนี้เป็นบวก200กว่า เรามาดูมะเขือเทศลูกนี้นะคะ เราก็ตรวจด้วย ORP meter นะคะ เห็นไหมคะมะเขือเทศของเรากลายเป็นมะเขือเทศที่เต็มไปด้วย antioxidant สารต้านอนุมูลอิสระแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะ ถ้าทุกบ้านล้างเครื่องล้างผักผลไม้แล้วแช่ในน้ำคังเก้นนะคะ ผักผลไม้ของเราก็จะไลฟ์มีชีวิตขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ รวมทั้งร้านที่ขายน้ำผลไม้น้ำปั่นนะคะต่างๆนะคะ ถ้าคุณใช้น้ำคังเก้นนะคะทำน้ำปั่นน้ำผลไม้ น้ำปั่นและน้ำผลไม้ของคุณก็จะเป็นน้ำปั่นน้ำผลไม้ที่เป็น antioxidant ค่ะ